สดีครับผมเพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์ครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
อ่าเดือนกว่าครับ <laughs> วิไลพละลำปางครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของไฟต์นี้
ก็มีเพชรภาคภูมิเพชรลำพูนแล้วก็น้องๆในค่ายครับช่วยกันลุมทำครับผม
ก็ช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเอ็ดโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
อ่าบูธดุดันครับได้หมดครับฝีมือ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับ สุรชัยเคยเจอกันมาไหม
ครับพี่สุรชัย ยังไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ได้ศึกษาอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็ไปเรื่อยๆก่อนครับ
เราไปตามสไตล์นะอย่างล่าสุดที่เราต่อยไว้ที่
ครับผม ต่อยไว้ที่ช่องสามครับที่
บันไงเว้ยวันนั้นเป็นไง
ชิงแชมป์อ้อมน้อยครับกับหานพลครับชนะคะแนนครับ
ก็ชนะมาวันนั้นชนะใคร
หานพลครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกนะครับ
อ๋อเวทนี้เลยก็อย่างเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไง
ก็สบายๆครับ
อืมมาเกินจุดสี่ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ ไม่มีปัญหา
อืมเราไฟต์นี้คุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
อ่าสองสามสี่โลนะครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
อ่าร้อยกว่าไฟนะครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ลำปางครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวลำปางครับแล้วก็มวยภาคเหนือนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้เพชรศักดิ์ชัยบำรุงศิษย์นะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมมากน้องชาย
ครับครับ